เราจะไม่ให้ท่านนั่งอยู่เงียบๆครับเราจะพยายามที่จะหยิบยื่นความสุขความสนุกสนานให้กับแฟนๆ
ส่วนอยู่ด้านนอกนะครับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับกับสบู่สมุนไพรแท้อยากผิวหน้าขับใสกับสบู่สมุนไพรอิงออน
นั่นไง ครับผม
วันนี้นะครับปกติแล้วก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนราคา38 บาทนะครับวันนี้6ก้อนราคา240
ใช่
บาทนะครับบวกก้อนน้อยน้ำ
ครับ
แต่เบ็ดเสร็จวันนี้ก็คือท่านซื้อบัตรนะครับซื้อบัตร1ใบ
ซื้อบัตร1 ใบ 120 บาทเพิ่มเงินอีก 80 บาทนะ
เพิ่มเงินอีกเพียงแค่ 80 บาท นะครับ ง่ายก็คือซื้อสบู่ครบ200 บาท
ซื้อครบ 200บาท
นะครับก็ได้บัตรเข้าชมงานแต่งานที่สุดก็คือซื้อบัตรสักวันละยางไป
ง่ายๆแม่
ยื่นบัตรนะครับให้กับ
เพิ่มเงินอีก80 บาท
เพิ่มเงินอีก80 บาทเส้นนี้อยู่ที่200 กว่าบาทนะครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องเฮ้าที่อยู่ภายรอบนอกที่บ่ท่านเข้ามาอยากจะได้สบู่สมุนไพรแท้นะครับอ้าวก็ซื้อบัตรเข้ามาเลยเอาใคร
ครับ ครับ
แมน
ก่อนลูกมาวันนี้จำกัดนะครับบอกเวลาไว้ก่อน
แมน
เดี๋ยว
นะครับ
เอาตัวเล็กก่อนวันนี้มีการบ้านอยู่มาตัวเล็กมา ขอสาวน้ำพองครับ นี่ นานแล้วคิดว่า เอาใครเป็นตัวเล็กกันแน่เนี่ย ไอ้ตัวนี้ตัวเล็กเล็กกว่าเพื่อน
มันอายุหน่อยซื่อ
มันอายุนะ
พี่น้องเมื่อวานมาถึงกันแล้วครับเรียนสืบบันสืบตัวเข้าสู่ภายในเลยนะครับพี่น้องครับ
ขอสาวน้ำพอง เดี๋ยว
วันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับมีแค่50 ชุด 50 คน 50 ท่านเท่านั้นที่จะได้ไป
โอ้ เสียดายจังเลย
นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่กำลังจะเข้ามานะครับซื้อบัตรอย่าลืมนะครับเอาติดถุงไปนั่ไปใส่นะครับกับสบู่สมุนไพรแท้อิงอ่อนเดี๋ยวจะนอยซิมิแจกอยู่บนเวทีนะครับพี่น้องท่านที่เขามาหอนมาถึงกันแล้วส่วนพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกท่านโอกาสนี้ก็คือ50
เนาะ
คน 50 ท่าน 50 ชุด
คิดว่าปล่อยไปแล้วนะหลายชุดแล้ว
ซื้อไว้ จ้ะ อาจารย์มารีบไหลมารีบไหลมาเวลาเดี๋ยวจะไม่ทัน
สาวน้ำพองมาเลย
เพลงอะไรนะเมื่อกี้
สาวน้ำพอง
สาวน้ำพอง
ครับ อาจารย์เต๋าชัวร์ๆอยู่แล้ว อันนี้สาวน้ำพองอะไรลูก น้องโซเฟียสาวน้อยจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
เกิดของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตาก็คงยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี บางอย่างเที่ยวลงทองใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเขาภาษาน้ำพอง บรรยากาศทำให้สองตาสาวสบตายืนมองเขาชักต้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็มองสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดที่มาพอตั้งหลายเทือความเร็วจอดที่มาพอตั้งหลายเทือตุ้มพ่อแม่พวกเชื่อก็หวังเนื้อเสื้อใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่สองคนก็ไว้ใจปล่อยเขาล้วนเล่น เขาส่งเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำเขาส่งเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำคือเขาทำบนปีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาลงตี 3จนถึงยามเมื่อนอนเขาว่าจอดมา นั่งตกอยู่รุ่งเช้าจนตี 5ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแต่ฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรง ยืนรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเพื่อนสลากกลับไม่ไหว ฉันคิดแบบเลยดูแลตามเขาไปหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงหอสาวน้ำหอมคนซา จนลงหอสาวน้ำหอมคนซาน้ำตาไหลอาบหน้าเพราะข้าผู้เบาไว้ใครที่ช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำหอมมา ลวงงานเลยไป อายไทยคุกส่งกันมาหอมาน้องแฟนผู้โตเขาโสดหิวสายแมวเห็นหูแล้วน้ำหอมอยู่ทางใดเอาวันที่งานใหม่ ได้สมใจ น้องเพื่อนมา
สาวน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสองน้องฮักแพงอยู่อำเภอเสรภูมิ ร้อยเอ็ด เดี๋ยวอาจารย์ พยุทธข่อยอยากฟังอันหนึงแหม่
อยากฟังหยัง
เจ้าอยากฟังสุนารีป่ะ
ผู้ใด
ไอ้
พี่น้อยๆเนี่ย
ยี่น้อยเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาหาเว้าไร
พยุทธ เจ้าเสื้อขอลบบังเลยนี่
เอาลองเบิ่งดูสนอ
เอางี้พ่อขอกราบเท้าย่าโม อาจารย์ทินมาทีหลังก็ได้อาจารย์ทินค่อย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 ครอมา
เฮ้ยอาจารย์คิดแล้วหยุมได้อยู่แล้วล่ะ หยุมจักหยุมจักหวานนะบดิน
ขอฟังกราบเท้าย่าโมหวานหวาน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม ที่ลานตะโก ร้องพรแม่ยา ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสาน จากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแล้วไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินเบื้องบาทย่าตน
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ
คุณย่า โบ เมืองลำ
น้องโซเฟีย
เป็นเวอร์ชันเขา
นะครับอ่ะโอเคพอเดี๋ยววันหลังค่อยฟังใหม่ลูกด้วยเวลาที่จำกัด
เป็นเวอร์ชันเขาพอ ด้วยเวลาจำกัด
เดี๋ยวไปแก้เป็นบางคำ
ไปแก้เป็นบางคำแน่
คำหลังๆอะไร
อยากให้ฟังอยากให้ร้อง
บัดนี้ลานมากราบย่าแล้ว
มันจะลากรวบกันมาเลย
มันจะเป็น หลังๆเดี๋ยวค่อยแก้อีกทีหนึ่ง
นี้ลานมากราบย่าแล้ว
<laughs> ความหวังเพลิดแพลวไม่สิ้น เนาะเดี๋ยวพ่อคำมอดเขา
นี่
ถนัดเพลงนี้ถามพ่อคำมอดเลยแล้วก็สมัยนั้นก็
โคราชเลย
เดินสายกับพี่ตั๊กแตนซึ่งเป็นหลานย่าโมโดยตรงใช้เพลง
เป็นร้านย่าโมโดยตรง
นี้ประกวดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวถามพ่อคำ
ใช่เพลงนี้ประกวด
มา
มอด
ศิลปินท่านต่อไป
อ่ะ ของใครเน่เน่มาลูกมา
น้องเน่มา
คนต่อ
อันนี้ก็ลูก
อ่ะ
ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
ใส่
ร้อยเอ็ด
นี่ก็ร้อยเอ็ดอีก
ในกระทั่งร้อยเอ็ดอีกทีนี้ก็ได้
ร้อยเอ็ด
มาจากอำเภอไหนก่อน
อำเภอจตุรพักษ์พิมาน
โอ้อยู่สดออกมาทั้งพี่วันนี้นี่
ครับ
อ่ะวันนี้เพลง
นี
มันคือ่สิบบ่ดัง
โอ้
ฮะมันหมดฐานใช่ไหม
อ๋อ
ฝันของอายมีไผเป็นนางเอกจ้า
สวิตช์ไฟมันช้า
อ๋อ
มันเริ่มมีปัญหา
เพลงยังกันละ
ฝันของอายมีไผเป็นนางเอกจ้า
อุ้ย
ฝันของอายมีไผเป็นนางเอกวันนี้ศิลปินรับเชิญมา
วันนี้เจ้า